สวัสดีครับผม ช่างโอ๊ควันนี้ เอาแอร์เก่ามาซ่อมนะครับ ปัญหาแอร์มัน คอมเพรสเซอร์ตัวนอก ไม่ทำงานนะครับแอร์ Electrolux Inverter เก้าพัน ที ยู เปิดไปแล้วมันจะขึ้นว่า พี สี่ ครับเนี่ยมันขึ้นโค้ดว่า พี สี่ ปัญหาคือ บอร์ดบอร์ดแผงวงจร ตัวนอกครับมันมีปัญหา เดี๋ยวจะบอกปัญหานะครับ ปัญหาเจ้าบอร์ดนี่คือ ไอ จี บี ที ครับเนี่ยเนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ยเช็คแล้ว เช็คมันต้องขึ้นข้างหนึ่งแล้วไม่ขึ้นนะครับ ขาข้างหนึ่ง เดี๋ยว เนี่ย พอเช็คแล้วมันจะมีพอกลับแล้วมันรั่วไปนิดนึงขึ้น ขึ้นไม่เยอะ รั่วนิดเดียวเองเนี่ยทำให้เครื่องอ่านไม่ได้ เนี่ยตัวเนี้ย ไอ จี บี ที เปลี่ยนไปแล้วใช้งานได้ปกติครับลองลอง test ดู เดี๋ยว test ดูครับ นี่เปิด การใช้งานแล้วครับเนี่ย เปิดแล้ว เดี๋ยวดู พัดลมหมุนแล้ว นี่พัดลมคอยล์เย็นทำงานแล้วรอ รอคอมเพรสเซอร์สตาร์ทประมาณ ห้านาทีฮะ เรารอดู ด้านบอร์ดไฟสีแดงกระพริบกระพริบอยู่ รอคำสั่งฮะ จากคอยล์เย็น ดูว่าทำงานยัง ปัญหา พี สี่ เป็นปัญหาที่บอร์ดนะครับ ซื้อใหม่ประมาณ สี่พัน ได้นะครับเนี่ย บอร์ดนี้ราคาประมาณ สี่พัน นี่ซ่อมเอาครับ ลองได้เช็คดูครับ เนี่ยสตาร์ทแล้วครับเนี่ย พัดลมหมุนทำงานแล้ว เห็นไหม นี่คอยล์ร้อนคอมเพรสเซอร์ข้างหลังทำงานเรียบร้อย ดู ไฟไม่กระพริบแล้วเห็นไหม ไฟ on แล้วครับ อันนี้อันนี้ท่อท่อลม ทำงาน ปกติคอมเพรสเซอร์ speed ละ ดูปกติ เนี่ย โอเคเห็นไหมเนี่ยอันนี้ ไอ จี บี ที อยู่นี่ครับ เนี่ย ไอ จี บี ที รั่ว เนี่ยใช้ได้แล้ว เนี่ย เดี๋ยวรอติดตั้งกับตัวน้ำยา ใช้งานได้ครับ กดก็จะขึ้น P สี่ โอเคใช้งานได้ตามปกติ บอร์ด Electrolux เป็นบอร์ดที่แพงมากนะครับ หาซื้อยากมาก อยากมีคลิปใหม่ๆก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาคลิปใหม่ๆมาให้ดู เดี๋ยวอันนี้ผมจะบอกวิธีการเช็ค เช็ค IGBT เดี๋ยว เดี๋ยวดูดูจาก drawing เอา ว่าเช็ค ยังไง มันจะมีบอกอยู่ ขึ้นข้างสับข้างไม่ขึ้นข้างแค่นั้นครับ คือประเด็น มันช็อตขึ้นแบบรั่วนิดเดียวเอง เนี่ย มันไม่รั่วแรงไม่ได้ช็อตแรง แค่แบบขึ้นนิดเดียวก็ดึกนิดเดียวเองเนี่ย ใช้งานได้ปกติเนี่ย รอพอ เดี๋ยวน้ำยา เดี๋ยวไอ้น้ำมันออกหมด ปกติ เรียบร้อย